ร้อยเรื่องไทยแลนด์ ถ้าถามว่าดอยอะไรสูงที่สุดในประเทศไทย หลายคนคงเดาได้ว่าดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ที่สูงถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมตร แต่อาจจะยังไม่รู้ว่ายอดดอยที่สูงเป็นอันดับสองและอันดับสามก็อยู่ในเชียงใหม่ด้วยเช่นกัน นั่นก็คือดอยผ้าห่มปกที่สูงถึง สองพันสองร้อยแปดสิบห้า เมตร ซึ่งที่มาของชื่อนี้มาจากการที่ต้นไม้บนดอยถูกปกคลุมด้วยมอสทำให้ดูเหมือนมีผ้าห่มมาห่อไว้ ส่วนอันดับที่สามได้แก่ดอยหลวงเชียงดาวที่สูงถึง สองพันสองร้อยยี่สิบห้า เมตร ซึ่งคำว่าหลวงนี้ในภาษาเหนือแปลว่าใหญ่ ส่วนคำว่าเชียงดาวเพี้ยนมาจากเพียงดาว รวมกันจึงแปลว่าภูเขาใหญ่โตที่สูงถึงดวงดาวนั่นเอง และนี่คือร้อยเรื่องไทยแลนด์